ได้เห็นการไลฟ์สด ช่วง ติดขอบตาชั่งนะครับ อ่ะเข้ามาแล้วก็เดี๋ยววันนี้ว่าวิเคราะห์วิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยมาแล้วครับ เป็นนักมวยที่นักมวยหลายนักนักมวยหลายๆคนอิจฉารักสมหมายเงาะบางกะปิหรือว่ารักสมหมายสิทธิ์ปากพนังคนเดียวหรือว่าเอกภูทีนี่คนเดียวกันนะครับ อันนี้จะเป็นมวยรอบนะคู่ที่สองมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สามฮะ รอบน็อกเอาท์ใครชนะก็เข้ารอบสี่คนนะฮะ รักสมหมายว่าเช้านี่มาหนึ่งร้อยสี่สิบเลยนะหนึ่งร้อยสี่สิบถ้าหลับลดไปสองรอบนะลดไปสองรอบประมาณชั่วโมงนะก็ถือว่ารักสมหมายนี่อยู่จนปิดตาชั่งนะถ้าใครอยากดูคลิปก็ไปดูหน้าเพจวันเด่นผมผมลงไว้ให้แล้วไอ้ไอ้คู่เอกไอ้คู่รองคู่สองเนี่ยนะแล้วก็คู่เอกแล้วก็คู่หนึ่งผมลงไว้ให้แล้วสามคู่นะครับก็ไปดูได้ไปดูเนื้อตัวกันได้นะครับ รักสมหมายนี่มวยจากจังหวัดระนองนะฮะนี่ก็มวยฟ้านะครับรอบนี้ซ้อมอยู่ที่แอนนี่มวยไทยนะของสารวัตรแก่นะประเภทฝีมือครบเครื่องครับวงนอกเตะขามวยแล้วก็ดักเตะดักต่อยดักแทงดีนะแล้วก็ขวางหน้านี่ถือว่ารักสมหมายนี่เดินตลอดรอบที่แล้วเนี่ยที่แพ้ประมาณยกสี่นี่คือไม่เดินถอยก็เลยแพ้ไปฟอร์มหลังของเขาสามไฟก็มาชนะคะแนนประตักทองปากบางค้าข้าวนะครับสวัสดีคุณปีชาด้วยนะครับ ที่ลุมพินีแล้วก็มาชนะคะแนน แพ้ชนะคะแนนเพชรลังสินเนี่ยจอห้าพยัคฆ์ที่ฝนจางชลบุรีนะครับแล้วก็ล่าสุดมาแพ้คะแนนฉัตรเพชรสจโต้ปราจีนแหมวันนั้นสามยกนี่ไปหกเจ็ดหนึ่งนะพอออกมายกสี่นี่ไม่เดินโดนไปสามสี่แข้งไม่เดินเลยถอยถอยตัวเล็กตัวเล็กก็แพ้ให้กับไอ้เจ้าฉัตรเพชรไปนี่คือ รักสมหมายแม็กจันดีนะครับลูกเขยของสอสมหมายครับ วันนี้รักสมหมายเขาเจอกับเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองนี่หลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อนะเขาชื่อเก่าก็คือปราบไพรีนะปราบไพรีผู้กองหยัดสืบอุดมสุขคนเดียวกันนะว่าเช้านี่มา หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสอง นะก็ไม่ต่างกับรักสมหมายรักสมหมายมา หนึ่งร้อยสี่สิบ วันนี้ชก หนึ่งร้อยสามสิบแปด มวยรอบส่วนเพชรศิริชัยมา หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสอง ก็ลด หนึ่งจุดสอง ก็ลดสบายๆนะเนื้อตัวว่าเช้านี่ก็ โอเคนะแต่ว่าถ้าให้พูดถึงเนื้อตัวว่าเช้านี่ผมดูว่าเนื้อตัวรักสมหมายดูจะดูดีกว่านะเป็นล่ำเป็นสันมากกว่านะครับ เพชรศิริชัยนี่ก็อายุ ยี่สิบสอง ปีจากอุบลราชธานีเป็นมวยขวานะประเภทฝีมือนี่ต้องบอกว่าครบเครื่องเก๋าเกมเชิงดีนะครับอาวุธเยอะแล้วก็เวลาออกนี่ออกออกเป็นชุดนะแล้วก็ลูกถีบนี่ถือว่า ถีบได้ดีถีบได้แรงด้วยวงในก็ล็อกรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามฟอร์มของไอ้เจ้า เพชรศิริชัยหรือว่าปราบไพรีนี่ก็แพ้นกยกสองให้กับฉมวกเพชรอโยธยาไฟยิมมาที่ลุมพินีฮะแล้วก็พาแพ้นกยกสองให้กับเมืองทองอีกนะฮะ นี่ก็เพชรพัชระอะคาเดมี่ที่อุบลแล้วก็ล่าสุดชนะนกนะฮะชนะนกประตักทองปากบางค้าข้าวนะครับที่ผลจางชลบุรีนี่คือเป็นมวยรอบนะครับก็คือชกไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ก็เจอกับรักสมหมายแม่เรทรักสมหมายเห็นว่าขึ้นมาเท่าไหร่ในเจ็ดสี่เลยเหรอเรทขึ้นมาเจ็ดสี่เลยเรทประมาณเจ็ดสี่เลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอเรทรักสมหมายเจ็ดสี่แม่ต้นต้นนี่ก็รักสมหมายก็น่ากลัวไปก่อนแน่นอน คู่นี้นี่คู่ที่สองนี่ผมก็ยังชอบรักสมหมายนะผมดูแล้วก็น่าจะไปก่อนจริงๆสวัสดีไปก่อนจริงๆครับเพราะมวยเจ้าภาพด้วยแล้วก็ชกช่องสามด้วยถือว่าเจ้าถิ่นดาราจอตู้ช่องสามเลยรักสมหมายผมออกรักสมหมายครับเข้าก่อนผมดูแล้วน่าจะไป หลายหลายกิโลนะแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมโต๊ดคู่นี้นะครับมีโอกาสพลิกได้นะถ้าเกิดว่าไอ้เพชรศิริชัยต่อยรักสมหมาย โดนนี่มันก็มีโอกาสได้นับเหมือนกันฉะนั้นออกต่อรักสมหมายไปก่อนแล้วก็ค่อยไปโต๊ดกินสองข้างนะครับ